ไม่ติดเตียงนะคะ โดยอาจารย์สุทธิวัฒน์คำภา ท่านมีประสบการณ์มากเลย มาเรียนรู้นะคะมาจดจำ การทำตัวให้ แข็งแรงนะคะอยู่อย่าง smart นะคะเป็น smart lady smart man นะคะ เชิญค่ะ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วขอเชิญเข้ามาร่วมสัมมนานะคะ ค่ะจะเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ดีใจที่ได้พบกับคนวัยเดียวกัน
ค่ะ
โอกาสที่เราจะยืนอยู่ในสังคมของคนวัยเดียวกันอย่างเงี้ย มัน ยากมากนะครับมีแต่กลุ่มวัยรุ่น
อาจารย์พูดใกล้ๆเอาเก้าอี้มานั่งใกล้หน่อย
ครับ อันนี้พอคนวัยสูงอายุเนี่ยหรือเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุก็จะ มีเรื่องคุยกันมาก <laughs> จะคุยอะไรกันบ้างครับพวกคนสูงอายุก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย นะ ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือ ที่ เขาติดอันดับขายดีครับหนังสือ นาฬิกาชีวิต อ๋อ สวัสดีครับ มีแฟนรายการมาร่วมด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับตามให้กำลังใจกันตลอด
อาจารย์เริ่มได้เลยค่ะ
ครับ
อาจารย์ฮะ นาฬิกาชีวิตนี่นะฮะเราจะเริ่มต้นในวันแต่ละวันเนี่ยนะฮะจะเริ่มต้นกันยังไงฮะที่จะทำให้อยู่ให้เป็นกินให้เป็นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ให้เปิดตู้ยา เป็นตู้เปิดตู
เปิดตู้เย็นเป็นตู้ยา
้เย็นเป็น ตู้อาหารใช่ไหมเป็นตู้ยาค่ะขออาจารย์พูดทางนี้เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะส่วนมากจะทำกับข้าวเองนะฮะจะขออาจารย์ว่า
ครับ
อาหารอะไรที่ช่วยบำรุงไตบำรุงหัวใจ นะฮะแล้วก็บำรุงสมองเพราะว่าพวกเราเนี่ยกลัวจะเป็นอัลไซเมอร์นะฮะขอเชิญอาจารย์อธิบายค่ะ
ก็การที่จะได้เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับ คือ ส่วนใหญ่ถ้า หลักการง่ายๆเลยถ้าคนที่ขยันหมั่นออกกำลังกายบ่อยๆทุกอย่างมันจะเซ็ตตัวไม่ค่อยป่วยง่ายนะครับ ทีนี้ แต่ในคนสูงอายุบางรายก็เกิดความวิตกกังวล ว่าฉันแก่แล้วมัน จะตามเขาทันไหมนะครับจะไปรอดไหม นะ ก็เกิดปัญหาแบบนี้ความวิตกกังวลก็จะเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย อายุสั้นได้ง่ายนะครับ ถ้า คนสูงอายุที่ไม่มีเรื่องวิตกกังวล นะครับใช้ชีวิตเป็น ก็คือ รู้จักหาความสุขกับชีวิต นะครับ อยู่อย่างที่มันง่ายๆนะครับ ก็ มีโอกาสดีกว่าที่จะอยู่อย่างตั้งกระตาย นะครับ
ครับ ผม ทิติชัยนามนะครับในฐานะที่ปรึกษาของสมาคมนะครับกราบขออนุญาตกราบเรียนถามท่านอาจารย์นะครับหนังสือนาฬิกาชีวิตเนี่ยเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากเมื่อหลายปีวันนี้เนี่ยนะฮะรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอท่านอาจารย์นะครับรบกวนขอเสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อยนะครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
เพิ่งได้เจอตัวจริงท่านวันนี้นะครับโดย ต้องขอบพระคุณท่านนายกเทนวดีนะครับที่ได้เชิญบุคคลที่ทรงคุณค่าทั้งความรู้และทางวิชาการของทางสมาคมการกีฬานันทนาการและผู้สูงอายุนะครับอาจารย์ครับหนังสือเล่มนี้ ผมดีใจนะฮะที่ได้เจอตัวจริงของท่านนะครับหลายปีก่อนเนี่ยผมได้นำมาอ่านนะครับแต่เดิมนั้นเนี่ยผมไม่เคยเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตเลยไม่เคยการวางแผนชีวิตในแต่ละวันนะฮะรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มพังลงนะครับเราทำงานหนักเราทำงานทุ่มเทแต่ผลสุดท้าย
อ๋อ ครับ
ผลลัพธ์ต่อมาก็คือเราอาจจะไม่ได้ใช้เงินสุขภาพเราก็แย่ลงดังนั้นนาฬิกาชีวิตไม่ใช่แค่การเขียนเพื่อให้คนอ่านนะครับแต่เป็นเข็มทิศของชีวิตที่จะอยู่อย่างยั่งยืนอยู่อย่างมีความสุขแต่นี้ผมจะกราบเรียนถามท่านในฐานะตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะฮะ
ครับ
Gen X Gen Z Gen Y นาฬิกาชีวิตนั้นเนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่เป็นรุ่นหลังๆต่อไปเนี่ยนำมาใช้ในการใช้ชีวิตได้หรือไม่ครับท่านและแนวทางของนาฬิกาชีวิตเนี่ยที่มาของหนังสือนาฬิกาชีวิตเนี่ยมาอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ นาฬิกาชีวิตก็เป็นความปรารถนาของ ผู้เขียนนะครับที่อยากจะให้คน เห็นคุณค่าของชีวิต ที่ยังเหลืออยู่นะครับหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆที่จะต้องใช้ชีวิตในโลกใบใหม่ต่อไป ก็ จะต้องทำตัวยังไงบ้าง นะครับ ก็เราก็ คือเขียนในฐานะที่ อยากเห็นคนเข้าใจชีวิตมากขึ้นก็ไม่คิดว่าหนังสือเล่มนี้ จะโด่งดัง นะครับมีคนนิยมอ่านกันมาก
ชวนท่านบริจาค
นะครับ
ชวนท่านบริจาค
ก็
ชวนท่าน
คือคาดไม่ถึงอะเรียกว่าดีใจที่มีคนสนใจเรื่องแบบนี้ด้วยแบบที่คนจะ ดูแลชีวิตตัวเองอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับ หนังสือนาฬิกาชีวิตเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นในการจัดทำแบบแผนควรจะเริ่มต้นอย่างไรบ้างในการปฏิบัติตนของกระบวนการที่จะเริ่มต้นในนาฬิกาชีวิตนะครับท่านครับ
ถ้านาฬิกาชีวิตเราก็ จะเริ่มต้น ตอน6 โมงเช้า
ครับ
ช่วงเช้านี่เป็นช่วงที่ คือเราต้องให้ความสนใจกับการออกกำลัง
ครับ
นะ แต่ว่า
ทานอะไรดีคะอาจารย์ตื่นเช้านี่ทานอะไรดีคะ
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ คือ ถามว่าทานอะไรก็ต้องทานอาหารนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า คือส่วนใหญ่คนหลายคนก็ไม่ค่อยทานอาหารเช้า
ใช่
นะ พอไม่ค่อยทานอาหารเช้าเนี่ยการได้อาหารที่จะสำรองเก็บไปใช้เนี่ยก็ไม่ค่อยมี นะครับแล้วคนก็ป่วยกันเยอะ หลังจากที่หนังสือนาฬิกาชีวิตนี้ออกมาก็ได้รับความนิยมมากเราก็รู้สึกสบายใจว่าต่อไปนี้ คนคงไม่ค่อยป่วยกันแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเริ่มหันมากินข้าวเช้ากันมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
สิ่งที่ได้รับตอนนี้ครับ
ครับขออนุญาตถามต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้อ่านหนังสือนาฬิกาชีวิตนะฮะนำไปปฏิบัตินะฮะหลายท่านก็ส่งเสียงมาว่าชีวิตนั้นดูมีคุณค่ามีความสุขอย่างยั่งยืนหลังจากที่ คนไทยจำนวนมากมายนะฮะที่ได้อ่านหนังสือของท่านนะครับเคย
ครับ
ได้เสียงตอบรับไหมครับว่าหลังการปฏิบัติตนของนาฬิกาชีวิตซึ่งจะมีรถแมพใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาตอนหนังสือนาฬิกาชีวิตเดี๋ยวนี้ยังมีจำหน่ายอยู่ตามร้านหนังสือใช่ไหมครับ
ครับยังมีอยู่
เขา รบกวนทุกท่านนะฮะถ้าต้องสนครับทำให้เรารู้แผนที่ชีวิตทำให้เรารู้ว่าเราจะอยู่ยังไงกับชีวิตถึงจะอยู่ดีมีสุขแต่นี่จะถามท่านนะครับว่าท่านผู้สูงอายุหรือผู้อ่านหลังจากปฏิบัติตนตามนาฬิกาชีวิตแล้วมีชีวิตอย่างไรบ้างครับท่าน
ก็ผมว่าหลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้น นะ แล้วก็ ยังไงเริ่มไม่ค่อยประมาทต่อการใช้ชีวิต
ครับด้านสุขภาพนี่เป็นยังไงครับหลังคือหนึ่งไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งหมอนะฮะไม่ต้องทานยาเยอะถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับได้
ครับ ด้านสุขภาพเห็นผลชัดใช่ไหมครับสำหรับนาฬิกาชีวิต
ครับ ครับ
นะฮะ
ควรอะไรฮะอาจารย์ตื่นเช้ามาคุณจะทำอะไรก่อน
มีคำถามนะครับที่น่าสนใจนะครับว่าช่วงฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีเรื่องของอาหารเจนะครับต้องกราบขอบพระคุณคำถามนี้นะครับจะมีผลต่อคอเลสเตอรอลมีผลต่ออาหารที่มีมันๆอะไรบ้างหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวขอรออีกอันนึงนะ ทำไมรออีกอัน
ครับ
ที่ลืมไปเลยเนาะ
ก็ ใน <coughs> กลุ่มของอาหารเจเราก็จัดเป็นอาหารกลุ่มสุขภาพกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับเหมือนกับว่าคนเรา กินสารพัดอย่างมาเยอะแล้วปีหนึ่งขอกินเจสักปีสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่อง คือ เราก็ไม่ขัดใจคนที่กินเจนะครับก็สนับสนุนก็ด้วยนะครับ ก็ลดทอนชีวิตตัดลงได้ แต่ถ้าหากว่าใครไม่สมัครใจ ไม่คิดกินกับเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ คนอื่นก็ยังอยู่ได้ นะครับไม่ใช่พอไม่กินคนแล้วคนอื่นกินไม่ได้กันตลอด
ครับ ท่านมีข้อแนะนำไหมครับว่าหลังจากอ่านหนังสือนาฬิกาชีวิตเสร็จเนี่ยควรจะปฏิบัติตน อย่างไรนะฮะในจุดเริ่มต้นนะครับ
หลังจากที่ อ่านนาฬิกาชีวิตแล้วนะครับ จะขอทวนคำถามไปนะ
ครับ
ทวน
คือหลังอ่านหนังสือ นาฬิกาชีวิตเสร็จนะครับ เราจะเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตอย่างไรครับหลังจากที่ได้ความรู้เรื่องของนาฬิกาชีวิตแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ มีวินัยในการรับประทานอาหารมากขึ้นก็คือช่วงเวลาไหนเราจะควร ทานอาหาร มื้อไหนก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ถ้าไม่สามารถปฏิบัติได้เคร่งครัดก็ค่อยๆยืดหยุ่น เขาเรียกอะไร ลดหย่อน สิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ไม่ต้อง ตึงเกินไป
ครับ
นะครับ
อาหารอะไรบ้างฮะที่ทานได้
ก็
ท่านนายกถามว่าอะไรบ้างที่ควรทานและอะไรที่ไม่ควรทานครับ
มัน ไม่มีชี้ชัดตายตัวนะครับว่าอะไรที่ควรทานไม่ควรทานเพียงแต่ให้เราพิจารณาว่าอาหารอะไรที่เหมาะกับเรา เราก็ทานอันนั้น
ครับ
นะครับ
ค่ะเช่นอะไร มันทำไมไม่ดัง ไม่ดัง
ก็
ไม่ดัง
มีบางคนเขาจะแบ่งแบบนี้ว่าอาหารที่ถ้าเป็นอาหารเจเนี่ยจะเหมาะกับเขา นะครับ ถ้าไม่ใช่เจเนี่ย
ไม่ดัง
ก็ไม่ใช่อาหารของเขา
หมอบอกว่าเรามีไขมันในเลือดสูง
ครับ
เปิดตรงไหนเปิดตรงไหน เปิดตรงไหน
ขออนุญาตคำถามอาจารย์นะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าอย่างเช่นเราไปหาหมอเนี่ยแล้วคุณหมอบอกว่าเรามีไขมันในเลือดสูงเนี่ย จะมีสูตรอาหารอันไหนไหมคะที่อาจารย์จะแนะนำ
อืม
สูตรอาหารสำหรับคนมีไขมันในเลือดสูงความจริงแล้วการมีไขมันในเลือดสูง อาจจะไม่ได้มีส่วนจากอาหารเท่าไหร่ การมีไขมันในเลือดสูงเกิดจากความตื่นเต้นมากกว่า นะครับ เหมือน คน ฟังข่าวบ้างหรือว่า ฟังเรื่องอะไรเงี้ยซึ่ง เราเสพ ไปข่าวพวกนี้ก็จะตื่นเต้น อันนั้นน่ากลัวกว่า นะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า
ค่ะแล้วทานอาหารอะไรนะคะที่จะช่วยลดความดันสูงนะอาจารย์
ความดันสูงก็มาจากความตื่นเต้น
แล้วทานอาหารอะไรเช่น
นะครับ
ที่เคยอ่านในหนังสือนะคะ
ครับ
เช่นทานผักขึ้นช่าย นะคะ
ครับ
จะช่วยลดความดันได้จริงไหมคะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่จะช่วยลดความดันแล้วก็ลดไขมันในเลือดอาจารย์ช่วยแนะนำอาหารที่ลดความดันแล้วก็ไขมันในเลือดด้วยค่ะเพราะมันเป็นโรคท็อปฮิตเลยนะฮะเป็นโรคที่
ครับ
ก็ผู้สูงอายุ
แทบจะ ผู้สูงอายุแทบจะเป็นแทบทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
ทานเลยคะ
คือกังวลแทนผู้สูงอายุใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
เมื่อทานอาหารกลุ่มนี้แล้วความดันจะสูงขึ้น
จะต่ำลง
อ๋อความดันจะต่ำ
จะ
นะครับ
เช่น
ใช่กระเจี๊ยบพุทราจีนนี้ก็ช่วยลดความดันได้ ตัวฉกาจเลย นะครับ
ทานเลยนะ อะไรนะ
ต้ม กระเจี๊ยบพุทราจีน
ค่ะก็แปลว่าเราถ้าเป็นโรคความดันสูงใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็จะต้องต้มกระเจี๊ยบและพุทราจีนโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะพุทราจีนเนี่ยหวานอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะหรือถ้าจะใส่น้ำตาลถ้าใส่น้ำตาล อะไรที่น้ำตาลหญ้าหวานได้ไหมฮะ ถ้าเกิดคนเขาติดหวานนะฮะแต่กระเจี๊ยบความจริงจะอมเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วนะฮะอาจารย์ว่าต้องใส่น้ำตาลไหมคะ
ครับ
ถ้าเป็นโรคความดันสูงเราก็ต้มกระเจี๊ยบแล้วก็ใส่มะตูมแล้วก็พุทราจีนซึ่งจะทำให้ความดันลดลง
ท่านอื่นมีคำถามยกมือได้นะครับท่านที่เจอปัญหาเรื่องของอาหารเรื่องของความดันนะครับซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นกันมากหรือว่าถ้าไม่สูงอายุก็เป็นกันได้นะครับถามท่านได้นะครับ ยกมือเลยครับยกมือเลยนะฮะ
ท่านใด มีคำถามนะคะยกมือนะคะเดี๋ยวทาง organize จะเอา
ครับ
ไมค์ไปถามนะคะ
อาจารย์ครับรบกวนนิดนึงนะฮะหนังสือ นาฬิกาชีวิตเนี่ยประเด็นสำคัญของเนื้อหาของนาฬิกาชีวิตเนี่ยคืออะไรครับท่าน
ครับ
ประเด็นสำคัญเลยครับท่านครับ
ถ้าประเด็นสำคัญก็คือ อยากจะสื่อสารถึงประชาชนทั่วไปนะครับว่าการดูแลตัวเองเนี่ย
ครับ
มันควรอยู่ในมือเรามากกว่ามือหมอ
อ๋อครับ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 ถูกต้องครับ
ครับ ครับ
ใช่
ครับ
เชิญเลยครับท่าน
เพราะฉะนั้นเมื่อ ตัวเราเป็นหมอให้ตัวเองนะครับ
ครับ
คือ ไม่ต้องไปหมดเงินค่ายา ค่าหมอมากกว่านี้นะ ก็น่าจะดีกว่า
ครับ คือท่านสรุปได้ว่าแนวทางของหนังสือนาฬิกาชีวิตนะครับ ท่านบอกมาเป็นโจทย์สำคัญเลยนะฮะว่าเราควรเป็นหมอที่ดูแลตัวเองได้และถ้าสุขภาพดีเนี่ยนะฮะไม่มีขายหมายความว่าเราจะมีชีวิตอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาหมอก็หมายความว่าเราสุขภาพแย่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหนังสือนาฬิกาชีวิตคือหนังสือที่เป็นโรดแมพหรือว่าเส้นทางเข็มทิศชีวิตนะฮะที่ทำให้เราปฏิบัติตนและอยู่อย่างดีมีสุขปลอดโรคปลอดสารพิษนะครับ
ครับ ก็ คือคาดไม่ถึงว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นที่นิยมของประชาชนนะครับ เราคิดว่า มันเป็นเชิงวิชาการเนี่ย
ครับ
คนคงไม่อ่านกันหรอก นะครับทำออกมาแต่ทำแบบมาโดยไม่มีความหวังเลยว่าคนจะอ่าน แต่ในที่สุดเนี่ยก็ มันยังชื่อเสียงยังติดตลาดอยู่อย่างเงี้ยก็
ครับ
ทำให้เรามีความสุขแล้วก็
ครับประเทศ
ตั้งใจจะเขียนเล่มใหม่เพิ่มมาอีก
อ๋ออาจารย์จะออกเล่มใหม่ใช่ไหมครับเป็นหนังสืออะไรครับท่าน
ครับ ก็แนวนี้นะครับ
เป็นหนังสือนาฬิกาชีวิตนะฮะประชาสัมพันธ์นะครับภาคสองเชิญครับ
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะทานก่อนสมมติว่าถ้าผู้สูงอายุจะทานโจ๊กหรือจะทานข้าวต้มใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
จะดีไหมจะช่วยในการย่อยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ ถือว่า เป็นเรื่องสำคัญของอาหารเช้า
ค่ะ
นะครับจะเป็นข้าวต้มเป็นโจ๊กอะไรถ้าได้ทานไว้เป็นประจำเนี่ย มันลดการเป็นโรค ได้หลายเรื่อง
อย่างนั้นต้อง กราบขออนุญาตอาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทีเด็ดนะครับในเรื่องของสูตรอาหารเห็ด3อย่างล้างมะเร็งล้างสารพิษ ดีท็อกซ์แล้วก็จะไม่เป็นมะเร็งนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่เป็นมะเร็งนะฮะถ้าอยากรู้นะฮะนาทีนี้สำคัญตั้งใจฟังให้ดีนะฮะว่าอาหารที่เป็นเห็ด3อย่างใช่ไหมฮะปลอดสารพิษเจอเลยครับท่าน
ครับ คือ ผมว่าเรื่องของเห็ดสามอย่าง มันเป็นอาหารที่ง่ายๆแล้วก็ราคาประหยัด นะครับ
ผมก็เพิ่งรู้
คือถ้าเราทานไว้เป็นประจำเนี่ย มันก็ เป็นอาหารที่มีคุณค่าด้วยนะครับแล้วก็ ประหยัดต่อการ
ค่ะเห็ดสามอย่างที่อาจารย์ว่านี่เป็นเห็ดอะไรบ้างคะเช่นเป็นเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดหูหนูอาจารย์พอจะแนะนำได้ไหมคะ
เห็ดสามอย่างหมายถึงเห็ดอะไรก็ได้ที่กินได้นะครับแต่ก็เอามารวมกันสามอย่าง
อ๋อ ทานพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ครับ
คือท่านอาจารย์กำลังจะหมายความว่าสมมติวันนี้เราทำข้าวต้มเราใส่เห็ด3อย่างเข้าไปปุ๊บจะกลายเป็นช่วยล้างสารพิษทันที มื้อกลางวันเราอาจจะเป็นแกงส้ม 3อย่างได้ไหมเจก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ล้างสารพิษแกงเลียงเคยใส่เห็ดแค่อย่างเดียวก็เพิ่มเป็น3อย่างก็จะช่วยล้างพิษ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยววันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวก็ใส่เห็ดไปสัก3อย่างในหม้อก็จะช่วยล้างสารพิษความหมายอาจารย์คืออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพิ่มในเมนูอาหารที่เรากินเป็นประจำ
ครับ
เอ๊ะท่านฮะทำไมต้องเป็นจำนวน3อย่าง 2 4อย่าง5อย่างได้ไหมฮะหรือว่า3อย่าง สูตร
คือสามอย่างเนี่ยมันลงตัวพอดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อครับ
ครับ
อย่างนี้เห็ดนอกจากมันมาต้มอย่างเงี้ยนะเป็นแกงส้มยำก็อร่อยนะฮะ
ครับ
เห็ดยำเห็ดนะฮะยำค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าทำเป็นน้ำแกงก็จะดีเพราะทานง่ายแล้วก็จะช่วยย่อยนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกให้ทานถั่วห้าสี ทานถั่วห้าสีเนี่ย เราก็อย่างรู้มีถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวใช่ไหมฮะ ถั่วลิสงอันนี้ทานอันไหนเอามาพร้อมกันมาต้มพร้อมกันดีหรือว่าจะทานทีละอย่างดีนะอาจารย์
ก็ การที่ทานหลายๆชนิดพร้อมๆกันเนี่ย คุณค่าของสารอาหารมันก็จะเพิ่มสูงขึ้น นะครับ
ครับ
แล้วก็ มันก็อร่อยกว่าเดิม
ค่ะ
แค่นั้นเองเหตุผลนะครับ
ครับ
อายุเนี่ยจะเกิดแก๊สใน
มีคำถามนะครับว่ากรณีผู้สูงอายุทานถั่วเข้าไปจะเกิดแก๊สในร่างกายไหมครับ
ก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นเพราะว่า ทานเห็ดใช่ไหมกรณีเห็ดหรือถั่ว
ถั่วครับถั่วมันจะไปสร้างปฏิกิริยาให้เกิดแก๊สในร่างกายไหมครับ
อ๋อ ก็ ไม่ถึงกับขนาดนั้น นะครับ คนสูงอายุยังสามารถทานถั่วเป็นอาหารประจำวันได้นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยในถั่วเนี่ย ความมีโปรตีนมันสูง
ครับ
นะครับในรายผู้สูงอายุบางที เขาไม่มีทางเลือกในการกินอาหารที่มีโปรตีน ก็ได้ถั่วนี่แหละมาช่วย
ครับ
นะครับ
ครับเป็นคำแนะนำที่ยอดเยี่ยมนะครับอาจารย์ครับมีคำถามที่เป็นความลับทางราชการนิดหนึ่งอาจารย์ดูหนุ่มมากเลยดู smart พอเปิดเผยความลับราชการได้ไหมครับว่าขณะนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
ต้องถามภรรยาผม
อ๋อครับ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 
จำอายุตัวเองไม่ได้
อ๋ออาจารย์ลืมอายุไปแล้วปัจจุบันนี้เพิ่งจะ19หยกๆนะครับต้องถามอาจารย์มีเคล็ดลับนะฮะที่ทำให้อายุดูหนุ่มมากเลยดู smart นะครับแล้วดูท่านนายกก็สวยมากเลยนะฮะวันนี้อายุอ่อนเยาว์
70 แล้วค่ะนายกนี่ 70 แล้วค่ะ
โอ้ 70 เลยเหรอครับท่านนายก
ย่าง70แล้วค่ะ
โอ้ตบมือให้ท่านนายกหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วท่านมีวิธีดูแลรักษาตัวยังไงฮะถึงได้ดูกระฉับกระเฉงอย่างนี้ครับ
ค่ะเราต้องลืมอายุนะเราไม่คิดว่าเราจะ70นี่ก็ตกใจเหมือนกันนะบางทีหันมาโอ้ยนี่70เหรอแต่เราต้องทำให้เหมือนตอนสาวๆสาวๆเราทำยังไงเดินเร็วเดินอะไรนี่ก็ทำให้เหมือนแต่เราต้องเดินแบบระมัดระวังนะตัวเองเป็นคนเดินเร็วแต่ตั้งแต่สาวสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่แก่นะก็คือไม่โกรธไม่แค้นไม่เจ็บใจให้ใจหมองเศร้าแล้วก็ร้องเพลงใช่ไหมคะมาร้องเพลงกันนะฮะ สิ่งหนึ่งที่คือทำอารมณ์